โตเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ยพี่น้องจ้า ยายตึงเห็นกิ๊บปม ขวยกิ๊บปมขวยกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อ เพิ่นก็พากันไถกบเฟียงเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ไถเรียบร้อยแล้ว กบเฟียงไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนออกนี่เพิ่นก็พากันหว่าน พี่น้องจ้า ยายตึงเห็นกิ๊บปม ขวยกิ๊บปมขวยกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อ พื้นขวยกิ๊บปมเนาะ กิ๊บปมกิ๊บปมจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องต้นมี ถ้าดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกบานออกมาจ้ะพี่น้องจ้ะ เอ้ยนี่ก็บ่ใช่เนาะ บอกไปก็บอกบ่ถูกดอกพี่น้องกำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ข้างบนนั้น เสียบมันเรียบร้อย เตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าพอเพิ่นข้างบนนั้น เสียบมันเรียบร้อย เตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าพอเพิ่นอันนี้ก็มีประโยชน์หลายเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ถ้ามันหลายๆเพิ่นก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ไปไผ่เป็นอันนี่เนาะเข้ามาพี่น้อง เฮาก็มุงกันความร้อนได้ดีเลยจ้ะพี่น้องจ้า ต้นที่เห็นนี่ก็เป็นต้น เนี่ย ต้นที่นี่เนาะ เพิ่นว่าบ่น้อเนาะ เห็นหลายจ้ะพี่น้องหลาย เอ้ยนี่ก็บ่ใช่เนาะ บอกไปก็บอกบ่ถูกดอกพี่น้องกำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวข่าจ้ะพี่น้อง ต้นข่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน เขาเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้อง หญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำเป็นแผง สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ พามาดูนาเนาะ เตรียมไถ เพิ่นก็ไถไว้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง ยายตึงขอโทษขออภัยเด้อ นี่ล่ะจ้ะ พี่น้องจ้า ไถเรียบร้อยแล้ว กลบเฟียงไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนออกนี่เพิ่นก็พากันหว่านนะ หอมเด้จ้ะพี่น้อง หอมเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ พามาชมธรรมชาติพื้นนา หอมเด้จ้ะพี่น้อง หอมเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ พามาชมธรรมชาติพื้นนา พี่น้องจ้า ยายตึงเห็นขี้ปม ขวยขี้ปม ขวยขี้ปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อ พื้นเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้อง หญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทำเป็นแผง ก็พากันไถกลบเฟียงเรียบร้อย แล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ก็พากันไถกลบเฟียงเรียบร้อย แล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ เขาเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้อง หญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทำเป็นแผงข่าจ้ะพี่น้อง ต้นข่า นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ไถเรียบร้อยแล้ว กลบเฟียงไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝนออกนี่เพิ่นก็พากันหว่าน ขวยขี้ปมเนาะ ขี้ปม ขี้ปมจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง ต้นมี่ ถ้าดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกบานออกมาจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า ยายตึงเห็นขี้ปม ขวยขี้ปม ขวยขี้ปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อ พื้นข่าจ้ะพี่น้อง ต้นข่า นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ก็พากันไถกลบเฟียงเรียบร้อย แล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ก็พากันไถกลบเฟียงเรียบร้อย แล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ที่เพิ่นกำลังเตรียมที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ ต้นหมี่อันนี้คือกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง มีแต่นก แมลงกินได้ สำหรับคนเฮากินบ่ได้เนาะ ที่เพิ่นกำลังเตรียมที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ ข้างบนนั่น เสียบมันเรียบร้อย เตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าพ่อเพิ่น อุ้ย พี่น้องจ๋า ต้นหมี่ ยายตึงเห็นต้นหมี่ ดอกก็หอมมากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเรียกว่าหญ้าคาจ้ะพี่น้อง หญ้าคาก็มีประโยชน์หลายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วก็ไปทำเป็นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทำเป็นแผง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามาดูนาเนาะ เตรียมไถ เพิ่นก็ไถไว้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ข่าจ้ะพี่น้อง ต้นข่า นี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังเจริญเติบโตเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสวน โอ้ย พี่น้องจ้า ยายตึงเห็นจิปม ขวยจิปม ขวยจิปมจ้ะพี่น้อง เอาเสียมมาขุดเพิ่นจะว่าบ่น้อพื้น ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ย ไอ้นี่ก็บ่ใช่เนาะ บอกไปก็บอกบ่ถืกดอกพี่น้อง กำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าวเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ก็พากันไถกบเฟียงเรียบร้อย แล้วเพิ่นก็มาพรวนเรียบร้อยจ้ะ ฝนออกรอบนี้เพิ่นก็จะมาหว่านข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นข้าวนาปีเฮาเนาะ ข้างบนนั่น เสียบมันเรียบร้อย เตรียมไถเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าพ่อเพิ่น ต้นหมี่อันนี้คือกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง มีแต่นก แมลงกินได้ สำหรับคนเฮากินบ่ได้เนาะ อุ้ย พี่น้องจ๋า ต้นหมี่ ยายตึงเห็นต้นหมี่ ดอกก็หอมมากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไอ้นี่ก็บ่ใช่เนาะ บอกไปก็บอกบ่ถืกดอกพี่น้อง กำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นแต่ใบหย่อนลงมานี่ เพิ่นก็เตรียมหว่านข้าว ที่เพิ่นกำลังเตรียมที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มีประโยชน์หลายเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ถ้ามันหลายๆเพิ่นก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ไปไพเป็นอันนี้เนาะ เขา นี่ล่ะจ้ะ พี่น้องจ้า เดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง หอมเด้จ้ะพี่น้อง หอมเด้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ พามาชมธรรมชาติพื้นนา โอ้ย พี่น้องจ๋า ต้นมี่ ยายตึงเห็นต้นมี่ ดอกก็หอมมากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ย ก้อยขี้ปมเนาะ ขี้ปม ขี้ปมจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง ต้นมี่ ถ้าดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดอกบานออกมาจ้ะพี่น้องจ้ะ เดือนพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบางบ้านเพิ่นก็หว่าน หลังสงกรานต์เพิ่นก็หว่านจ้ะพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นก็เสียบมันเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มีประโยชน์หลายเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ถ้ามันหลายๆเพิ่นก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ไปไพเป็นอันนี้เนาะ เขา ยายตึงจะให้ดูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ยายตึงเห็นของดี มื้ออื่นเอาเสียมมานำดีบ่นี่ เว้ย ที่เพิ่นกำลังเตรียมที่จะหว่านข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปยายตึงเนาะจ้ะเนาะ